จ๊ะเอ สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้ก็มาเจอกับคุณครูบีอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยผลไม้เรื่องนะคะประโยชน์ของผลไม้เด็กๆพร้อมกันหรือยังเลยพร้อมแล้วไปเลยค่ะ จ้าเด็กๆประโยชน์ของผลไม้เนี่ยครูบีก็จะแยกเป็นสีนะคะ สีแรกก็คือผลไม้สีเขียว อ่า ผลไม้สีเขียวประโยชน์ของมันก็คือช่วยลดการเสื่อมของประสาทจอประสาทนะคะจอประสาทตานะคะเด็กๆแล้วก็ลดการเกิดมะเร็ง ผลไม้ที่มีสีเขียวก็คือมีอะไรบ้างเอ่ยอ่าช่วยคิดพร้อมครูนะคะมีกีวีแอปเปิลเขียวองุ่นเขียวนะคะ โอ้ย โอ้ย ต่อไปก็เป็นผลไม้ที่มีสีขาวและสีน้ำตาลนะคะผลไม้สีขาวกับสีน้ำตาลจะลดในการอักเสบของข้อต่างๆในร่างกายนะคะเหมือนครูบีเมื่อกี้เดินเจ็บเข่ามาโอ้ยโอ้ยแต่เมื่อเราทานผลไม้ที่มีเนื้อสีขาวและสีน้ำตาลเช่นผลไม้ ลิ้นจี่ ฝรั่งนะคะแล้วก็แอปเปิ้ล นะคะก็จะลดการเจ็บของข้อในส่วนต่างๆของร่างกายได้นะคะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นผลไม้สี แดงหรือสีชมพูนะคะนะคะผลไม้สีแดงและสีชมพูเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายนะคะ ในการบำรุงหัวใจและหลอดเลือดนะคะเด็กๆมีอะไรบ้างเอ่ยมีสตรอเบอรี่เชอรี่ แล้วก็แตงโมผลโตๆเลยนะคะ ผลไม้ต่อไปก็คือผลไม้ที่มีสีแดงสีม่วงนะคะผลไม้ที่มีสีแดงสีม่วงก็คือมีผลไม้อะไรบ้างเอ่ยมี ชมพู่มะเมียวองุ่นสีม่วงและก็มีแก้วมังกรสีม่วงค่ะ ผลไม้ชนิดเนี้ยนะคะจะทำให้เมื่อเรารับประทานร่าง รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเซลล์เนี่ยนะคะก็ไม่เสื่อมแล้วก็ลดการอุดตันของไขมันนะคะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะจากคลิปที่เด็กๆเนี่ยได้ดูไปนะคะมันจะเกี่ยวกับประโยชน์ของผลไม้ซึ่งผลไม้ที่ครูบียกตัวอย่างไปวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายที่เด็กๆสามารถที่จะนำมารับประทานได้นะคะเมื่อเรารับประทานผลไม้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของเรามีระบบภูมิคุ้มกันมากขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวสวยงามแล้วก็ทำให้ระบบสายตาเราดีขึ้นนะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมรับประทานผลไม้กันเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้ครูบีก็ขอตัวไปก่อนนะคะค่อยเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ